คือคนที่มาสร้างองค์พญานาคที่นี่ไงเข้ามาอย่างไร
อ๋อระวังนะ
เข้ามาแบบ เขามีเขามีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะสัญญาณ
ฟัง
มันเป็นแผนยางเกินไปบอกบัด
แม่
ซ้ายก่อนดี
ไม่ไม่ต้องไปอีก
นั่นนั่นตามเข้าไปตามเข้าไปอย่าจอดนี้เข้าอย่าจอดนี้
เมียนบ่ล่ะ
เพราะว่าตอนเขามาน่ะเขาไม่ได้จอดนี่ตอนนี้มันเป็นวัด
ซ้ายดูซ้าย
เขาจะไปลานพญานาคไงเออเขาจะไปลานพญานาค
สำนักสงฆ์
กา
นาฬิกาตาม
แม่ค่ะ คันคันจอดชวนเขายางกัน
ไม่มี
เฮ็ด มีเฮ็ดมีหน่อใหม่บ่มีสดเอ้ยทั่วดินทั่วดินบ่ ทั่วดินอยากกินไม่ได้ทั่วดินแบบนั้นเนี่ย
นาเล็กเล่า
จ้าจักบาทแม่จ้า
เดียว
เออบักคอบักอ้อม
พ่อบอก
บ่เป็นทั่วดินหน่อใหม่ กลมๆแม่นบ่ ตำบักหุ่ง
เยอะ
ตอนนี้ตอนนี้คิวอยู่ไหน อยู่วัดอะไร อยู่วัดอะไร อยู่วัดภูยอดรวย
อยู่วัดภูยอดรวย
ไปเดินไป
ภูยอดรวย หมาจุย
ไปเดินไป
แกะ
หนึ่งร้อย
ครับ ทางด้านศาลาเปิดฟังได้นะครับสำหรับญาติโยมที่จะเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินถวายวัดนะครับ หรือจะเป็นเจ้าเรียนนะครับ
ตามมาเด็ก
เป็นเจ้าภาพหนึ่งหนึ่ง หนึ่งคันรถนะครับ
เดินทางหา
ตัวนะ อ้าวเก่งไป
อ๋อมันไม่ใช่นะนี่เอาถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่
เฮ้ยน้ำตก
ป๊าป๊าระวังนะ เห็นหมาป่าไหมคะหมาป่า
มันเป็นฝายด้วย
มันก็เปิดมาฝายเนาะฝายทดน้ำเนาะ
แม่นน่าจะเป็นฝาย
น้ำใหม่แล้วเต็มมันบ่ได้ขอสึกแล้ว นี่เป็นนอขาวขาว
ถามเราบ่เลย ถามอยู่อะไร เนี่ยถามอยู่อะไร
เขาเห็นภาพในวง
รับฤดูร้อนจักรยานไฟฟ้า ราคาตู้เย็น